ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ทางช่องก็ได้ มาอัปโหลดวิดีโอ ประโยชน์ ขอไม้นะครับ ซึ่งทางช่องได้ทำการทดลองหลายรอบแล้วนะครับ เกี่ยวกับการอบถ่านก่อนเผานะครับ วิธีการอบถ่านที่ดีนะครับก็ อบไปตามที่ว่าทางช่องได้สอนได้บอกนะครับ แล้วก็ ประโยชน์ก็คือ ไม้คายแก๊สเร็วที่สุดเลยนะครับ20 นาทีนะครับก็คายแก๊สแล้วนะครับ ก็ขอให้ FC นำไปใส่ได้เลยนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาได้ทำการทดลอง เผามาหลายรอบแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า ไม้ในเตานะคายแก๊สเร็วนะครับ แล้วที่นี่มันจะมีจุดแตกต่างก็คือ ไม้ในเตาของเฮานั่นสิคายแก๊สโดนปานใดแค่นั้นนะครับ คือบวกเข้าไปอีก2 ชั่วโมง แล้วก็อีก2 ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ไม้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ แล้วแต่ไม้ว่าไม้ใหญ่ไม้น้อยไม้แน่นไม้หนาไม้หลายบ่จังซี่นะครับ แต่ทางช่องก็ได้แต่ใส่แต่ไม้แข็งนะครับไม้เนื้อแข็งแน่ไม้แห้งแน่จังซี่นะครับ อัดเต็มที่ตลอดนะครับ ก็ได้มาบอกนะครับ ว่า ไม้คายแก๊สเร็วจริงๆนะครับ วิธีการนี้ก็ขอให้ FC นำไปใส่นะครับ ใส่ได้เลยเดี๋ยวผมสิเอาที่ครอบออกให้เบิ่งนะครับ นี่คือเสียงแก๊สนะครับ แต่ว่ายังบ่ทัน 100% นะครับ แต่เป็นการคายแก๊สช่วงแรกนะครับ ต่อไปก็สิ คายแก๊ส 100% นะครับ ก็ขอให้ FC นำไปใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้กับทางช่องนะครับ ว่าวิธีการอบแบบใดแล้วก็ใส่กับเตา F5E ที่ได้ผลเฮ็ดแบบใดนะครับ มันเป็นผลประโยชน์ ที่ว่าการทดลองที่ว่าได้ผลจริงๆนะครับ ผมมาเน้นย้ำนะครับ วิธีนี้ได้ผลเลยนะครับ คนที่เผายากกับเผาง่ายนะครับ ขอให้ใส่วิธีนี้เลยนะครับ ต้องอบถ่านคืนหนึ่งซะก่อนแล้วก็มาเผาตอนเช้านะครับ หรือสิอบกลางวันเผากลางคืนก็ได้ครับ เป็นวิธีที่เผาง่ายนะครับ ไม้คายแก๊สเร็วแล้วก็บ่มีปัญหาเรื่องการดับวูบของแก๊สนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาบอกวิธีการง่ายๆในการเผาถ่านไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับสำเร็จแล้วนะครับ การคายแก๊สบ่ถึง20 นาทีก็คายเลยนะครับ แต่ว่าต้องให้อบถ่านก่อนนะครับ นะครับแล้วก็ การคายแก๊สน่ะสียาวหรือว่าสีสั้นนั่นก็ขึ้นอยู่กับไม้นะครับ อันนี้ก็คือสรุปเหตุผลนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ